สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาครึ่งเดือนหลังเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีมีน คนลัคนาราศีมีนเนี่ยนะคะ ก็มีดาวเสาร์กุมลักษณ์เสาร์มาจากเรือนลาภะนะคะ ก็อาจจะมีความเครียด ความอึดอัดบางอย่างนะคะ มันบอกไม่ถูกนะคะ แต่ว่า บางทีมันก็เป็นความเครียดแต่ว่ามันก็จะมีลาภผลด้วยนะอ่านะคะ ไม่ใช่ว่าคุณจะไม่ได้สิ่งที่ดีไม่ใช่ เพราะว่ามันเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะด้วยมากุมลักษณ์เนี่ย นะคะ แล้วก็ ตัวเราเองเนี่ยไปอยู่ในเรือนพันธุเห็นไหมคะ และอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์คู่มิตร ดาวอาทิตย์นี้เข้าโคจรมาวันที่ สิบห้า เลย สิบห้า มิถุนายน เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาที แล้วก็มีดาวพุธที่โคจรวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ ยี่สิบสาม มิถุนาเวลาตีหนึ่งห้านาที เขาโคจรแบบเสริแบบรวดเร็วแบบวิปริต เพราะฉะนั้นย้ายราศีสองครั้งในเดือนนี้ ดาวพุธย้ายเข้าสู่เรือนปุตตะนะคะ เรือนปุตตะ ดาวพุธเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ ไปอยู่ในเรือนปุตตะ แล้วก็ร่วมกับดาวเกต คุณก็อาจจะมีงานอะไรใหม่ๆนะคะที่เข้ามา หรือไม่ก็ถ้าคนเป็นโสดก็อาจจะ พบรักก็ได้นะคะ แล้วก็ คนที่ มีโปรเจกต์อะไรทำอยู่แล้วเนี่ยมันก็อาจจะมองเห็นเป็นรูปเป็นร่างมีความชัดเจนมากขึ้นดีขึ้นอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ แล้วก็สิ่งที่มองเห็นก็คือเจ้าชะตาเองเนี่ยนะคะก็ เหมือนกับ เป็นช่วงที่เราอาจจะต้องระวังการใช้จ่ายเงินเนี่ยนะคะ เพราะว่าการเงินการทองของเราเนี่ยนะคะ มันก็ อาจจะทำให้เราเสียเงินใช้จ่ายไปกับเกี่ยวเรื่องสุขภาพร่างกายเนี่ยนะคะ หรืออาจจะมีคนมาเบียดเบียนได้นะคะ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังแล้วก็รอบคอบในการให้หยิบยืมนะคะ ทีนี้ สิ่งที่มองเห็น อีกอย่างหนึ่งของเจ้าชะตาเองเนี่ยนะคะ ตัวเราเองเนี่ยการเงินการทองเราอาจจะมีความติดขัดอาจจะมีความไม่ราบรื่นบางอย่าง เพราะว่าเราอาจจะใช้จ่ายเงินเยอะเนี่ยนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่ มันมีความจำเป็นด้วยนะคะ มีความจำเป็น บางอย่าง ทีนี้ เนื่องด้วยตัวเราเนี่ยอยู่ร่วมกับดาวคู่มิตร เพราะฉะนั้น ก็ไม่ได้น่าเป็นห่วงนะคะ เพราะว่าเวลาคุณเกิดปัญหาคุณจะมีคนช่วยเหลืออยู่นะคะ ในช่วงนี้ยังไม่ได้อับจนในการช่วยเหลือ ยังไม่ได้อับจนในการหาทางทางแก้ทางออก มันจะมีโอกาส แล้วตัวเราก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงการใช้ชีวิตได้นะคะ ในช่วงนี้นะคะ เราก็ลองดูว่าเราอาจจะมีวิถีชีวิตที่ปรับเปลี่ยนไป อาจจะมีการแก้ไขปัญหา ในการใช้ชีวิตอะไรบางอย่าง ที่เปลี่ยนแปลงแล้วก็ดีขึ้นนะคะก็มีทิศทางแต่คุณต้อง ไม่จมปลักกับสิ่งเดิมๆนะคะถ้าจมปลักในสิ่งเดิมๆมากๆเนี่ยมันก็จะมีเหตุการณ์ให้ปรับเปลี่ยนให้เห็นชัดเจนนะคะโดยที่เราอาจจะไม่ทันได้ตั้งตัวหรือ เราก็ไม่ได้พอใจไม่ทันได้เลือกนะคะแต่ถ้าคุณเลือกที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองแก้ไข การดำเนินชีวิตที่อะไรที่ไม่ดีตัดทิ้งไปหรืออะไรเงี้ย มันก็จะเป็นการ แก้เคล็ดไปเลยนะคะก็คือชีวิตเราก็จะเข้าสู่ในโหมดที่ดีขึ้นปลอดภัยขึ้นนั่นเอง สิ่งที่มองเห็นอีกกับเจ้าชะตาก็คือ คุณจะ ทำอะไรที่ออนไลน์หรือว่าทำอะไรที่อยู่เบื้องหลัง จะค่อนข้างเด่นนะคะ แล้วก็ คุณก็มีโอกาสที่จะมีคนคอย support คุณแบบ เบื้องหลัง ลับๆได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ แต่ว่าก็อย่าไป เชื่อคนง่ายเกินไปนะคะเวลามีอะไรเข้ามาให้ไต่ตรองให้ดี ไต่ตรองให้ดีแล้วก็ คุณก็มีโอกาสที่ ยกย้ายได้ด้วยนะคะอาจจะเดินทางหรือว่า ย้ายถิ่น เปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยหรือว่าย้ายที่ทำงานก็มีโอกาสได้ด้วยเช่นกัน อันนี้คือดวงชะตาของคนลัคนาราศีมีนในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ แต่ที่แน่ๆก็คือ ความที่เห็นชัดก็คือคุณก็อาจจะได้สิ่งของได้ของที่ถูกใจ ได้ เขาเรียกว่า อาจจะ มีปัญหาก่อนแล้วก็ได้รับก็ได้หรือว่ามีความติดขัดอะไรบางอย่างก่อน แล้วก็จะได้รับนะคะหรือปัญหาอะไรที่ เกิดขึ้นในครอบครัวหรือเกิดขึ้นในงานเนี่ย คุณก็จะเริ่มมองเห็นปัญหา ต่างๆเหล่านั้นได้ชัดเจนขึ้นนะคะอันนี้ก็เป็นแนวทางส่วนเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยมองเห็นว่าเจ้าชะตาเองเนี่ยนะคะ ก็ยังเป็นช่วงที่ ถ้าคนที่มีความสัมพันธ์ที่ดีแล้วเนี่ยนะคะก็ควรจะประคับประคองความรักให้ตลอดรอดฝั่งให้ดีๆนะคะแต่คนที่มีปัญหาเนี่ย มันจะ มองเห็นปัญหาชัดเจนแล้วก็อาจจะรู้แล้วแนวทางที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆนั้นได้ นะคะ แต่คนที่เป็นโสดจริงๆก็มีแนวโน้มที่จะพบเจอได้ด้วยนะคะอันนี้ก็เป็น สิ่งที่ดีสำหรับคนลัคนาราศีมีนแต่มันจะดำเนินไปแบบค่อนข้างที่จะมีความอึดอัดหน่อยมีความกดดันความเครียดหน่อยแค่นั้นเองนะคะคุณก็ต้องค่อยๆฝ่าฟันไปแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะ แก้ไขแก้ปัญหาด้วยตัวของมันเองได้ในที่สุดนะคะ สำหรับวันนี้ก็จบลงแล้ว สิ่งที่ระวังก็คือ ควบคุมการใช้จ่ายให้ดีๆ ก็พอนะคะสำหรับคนลัคนาราศีมีนเนี่ยนะคะ แล้วก็ทำจิตใจให้ร่มๆปลอดโปร่งแล้วจะหาหนทางแก้ไขปัญหาต่างๆได้เองนั่นเอง สำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ